เฮ้ยอย่ามามองตรงนี้ดิฉันอาบน้ำอยู่
อาบน้ำพอโอ้ได้
เฮ้ยแต่ว่าเอาตรงๆนะตั้งแต่ที่อยู่ที่นี่มาฉันยังไม่ได้สระผมเลยและอีกอย่างเราติดมาแบบจะเป็นปีแล้วอะอย่าดูผมฉันดิโคตรยาวผมยาวมากฉันอยากเข้าร้านทำผมอะอยากสปาเล็บด้วยอะ
คันหัว นิดนึงอ่ะฉันรู้สึกแบบ
แกว่า ผมฉันยาวปะ
นิดนึง ยาวแล้วฉันก็รู้สึกแบบนิดหน่อยอ่ะ เธอได้ยินปะ
อะไรนิดหน่อยเหรอ เฮ้ย ฉันได้ยินเสียงเหากำลังกัดกินหัวแกอยู่อะ
มัน มันเหมือนเห่าเลยอ่ะฉันเป็นเห่าแน่เลยว่ะ
แป๊บนึงนะพูดแล้วคันเลยว่ะ
โอ้
แก แกลองคิดภาพแบบเหายุบยับยุบยับดิ
อิว ไม่ไหวอ่ะคันจริงอันเนี้ยคันโอ้โหขนลุกแล้วขนลุกแล้ว
คันเลย เราทำอะไรไม่ได้ไงเราจะทำยังไงดีอะเพราะว่าเราอยู่ที่นี่มาตั้งนานแล้วเรายังหาร้านทำผมไม่ได้เลยที่นี่มันก็คงไม่มีร้านทำผมในอีเกียหรอกมั้ง
งั้นเอางี้ปะล่ะพวกเราก็อืม
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่อย่างนั้นเลยโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่แจงกับพี่ปางคงต้องขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ้ายังไม่ได้สร้างเลยเรามาสร้างร้านทำผมกันดีกว่า
เออไปสร้างร้านทำผมในอีเกียเนี่ยนะแกว่ามันจะมีคนมาใช้บริการเอ้ยแต่ช่างมันเถอะต่อให้ไม่มีคนใช้บริการนะฉันคนหนึ่งนี่แหละที่จะใช้บริการตัวเอง
ใช่ โอเคงั้นเอาตรงไหนดีอ่ะนี่แม่ร้านไอติมไหม
ไม่เอาอ่ะฉันว่าตรงนี้เอ้ยตรงนี้ดีกว่า position มันได้แบบได้กว่าตำแหน่งมันโคตรดีเลย
อืมยังไงอ่ะ
ก็นี่ไง อันนี้คือหน้าร้านใช่เปล่าเราทำกระจกขึ้นมาพอเดินเข้ามาปุ๊บ นี่ ตอนนี้เราก็จะวางกระจก กระจก กระจก แล้วก็เป็นเก้าอี้นั่งหน้ากระจกไงเหมือนร้านทำผมเลย
เออเหมือนอยู่แล้วก็ฝั่งนี้ก็แบบเอ้ยมีทำลงทำเล็บปะ
เออเลิศ ใช่ทำเล็บแล้วก็ข้างในก็คือเป็นที่สระผม
มีรองเท้า ว้าเออใช่ใช่ใช่เออเยี่ยมเลยนะเนี่ยมันเริ่มจากการที่เราต้องสร้างกระจกขึ้นมาก่อนนะฉันไม่รู้ว่าร้านทำผมของเราต้องทำสีอะไรก่อน
ฉันว่านะอืมขาวแดงไหม
ขาวแดงก็ได้นะมันก็ดูไฮดีนะ
เออ ทำขาวแดงก็ได้นะ เพราะว่าร้านทำผมปกติหน้าร้านมันจะมีเหมือนไอ้ที่มันเป็นไฟแล้วก็หมุนๆๆๆอะ
ต้องเป็นน้ำ
ขาวแดง
น้ำเงินน้ำเงินแดงขาวอันนั้นอะไฟหมุนๆอะแต่กำแพงของเราจะเป็นสีขาวเนาะ
หรือเป็นสีขาวก็ได้ร้านทำผมยังไงมันก็ต้องเป็นอะไรที่มันสะอาดหน่อยอะ
ขาวๆเลยนะ ลายหินอ่อนขาว
เออมีเปล่า
ๆแน่นอนนี่เป็นไง ประมาณอันนี้ได้ไหม ดูเป็นหินอ่อนไหม
ไหน เออสวยอะแบบนี้ก็ได้มา
เดี๋ยวฉันคิดว่าฉันจะเอาเดี๋ยวก่อนสิ แกฉันฉันขยายก่อนสัก สักสองสเต็ป
นี่ยังไม่ใหญ่พอเหรอ
อืมมันจะได้
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
อันนี้เห็นปะ
เออ
เลิศเลิศมากอ่าเธอก๊อปไปเลยเธอก๊อปไปเลยแล้วก็มันก็ต้องมีผนังส่วนที่มันไม่เป็นกระจกด้วยใช่ไหม
ใช่แต่หน้าร้านเนี่ยฉันมองว่ายังไงมันก็ต้องมีกระจก
ใช่ใช่หน้าร้านยังไงก็ต้องเป็นกระจกเพราะว่าเราจะได้แบบเรียกลูกค้าได้เนาะ
มามามาช่วยกันสร้างช่วยกันสร้างเดี๋ยวเราจะประกอบร้านนี้ขึ้นมาก่อนนะคะแล้วก็จะทำการหาของมาวางไว้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยขอดูก่อนว่าเราจะสามารถทำยังไงกับมันได้มั่ง
อืม เฮ้ยฉันว่าฉันว่าตรงนี้เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันนะมองภาพไม่ออกอะ
ตรงนี้เราทำเป็นแบบกระจกไหม แล้วก็ข้างหลังเราค่อยปิดเป็นทึบดีป่ะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะดูแบบไม่โฟลว์ไม่โล่ง
อืม ก็ได้นะ
A few moments later.
เปรี้ยวอะ
เรียบร้อย อุ้ย สวยมาก แกเราเราสวยมาก แต่ฉันว่ามันใหญ่ไปนะอ่างอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยลดไหม ลดขนาดมัน
เออเดี๋ยวค่อยลดขนาด วางไว้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำ เดี๋ยวเราค่อยทำ เอาเป็นประมาณนี้แหละเนาะเพราะว่า
ขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหม?
อะไรจ๊ะ
หน้าหลังคา
หลังคาแบบไหน
ฉันอยากได้แค่แบบหลังคาแบน ๆ เลยอะ แค่ปิดแค่นั้นเอง เพราะว่าเดี๋ยวฉันจะตั้งป้ายไว้ตรงกลาง
อ๋อเออเออได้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  งั้นเดี๋ยวฉันทำให้
อืม
หลังคาเป็น
ขอแค่ผนังลายหินอ่อนก็ได้นะ
หลังคาแมวหินอ่อนแล้วเนี่ย อุตส่าห์เสกมาแล้ว
เอาหินอ่อน เอาหินอ่อน
ขยายไหม ใช้ขยายให้
ได้ ๆ อะ นี่
ฉันจะบอกว่ามีน้องหลายคนถามเข้ามาเรื่อยๆเลยว่าพี่ขยายยังไง
อ๋อ ต้องเป็น วี ไอ พี ครับ
ครับผม
หนึ่ง คือต้องเป็น วี ไอ พี ก่อนนะครับ แล้วก็มันจะมีไอเทมที่มันเป็นปืนเพิ่มเข้ามาให้เรา การเป็น วี ไอ พี ก็ไม่ยาก เพียงแค่เรา เสียเงิน แค่นั้นเลยครับ ทุกคนสังเกตนะว่า เนี่ยมันจะมี mod menu ขึ้นมาให้เราด้วย
ใช่อะ
ซึ่งเราสามารถ spawn ได้ทั้งไอเทมต่าง ๆ ที่มันเยอะแยะมากมาย มีของ
อืม
วี ไอ พี ต่าง ๆ ด้วยนะคะ แล้วก็มันยังมีทั้งการปรับเวลา
ชุด
เราสามารถปรับเวลาได้ แล้ว warp หาเพื่อนก็ได้ด้วย เธอ ทุกคนดูดิ เวลา
ใช่
เห็นเปล่า
ก็ตามนั้นเลย ก็คือจะบอกว่ามันไม่ยาก
ใช
มีห่ลายช่องสอนแล้ว พี่ก็ไม่สอน <chuckles>
เออ แต่ละช่องทำแล้วจริง ๆ อะ
ใช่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  ลองดูจากของคนอื่นได้เลย
อย่าให้มีรูนะ เดี๋ยวฝนมันตกลงมาโดนลูกค้า
หืม
ส่วนข้างในเนี่ย จริง ๆ แล้วร้านทำผมอะ มันไม่ควรจะต้องมืดขนาดนี้นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราจะเอาไฟมาตั้งไว้ในร้านทำผม เพื่อให้แสงสว่าง ทุกคนสังเกตเปล่าเวลาแบบเราแต่งหน้า ถ้าสมมุติไฟมันแบบมืดเกินไปอะ พอหน้าออกมาปุ๊บ โอ้โฮ
เทา
สวยไหม?
เฮ้ย ข้างในดูแบบไฮโซมากแก
อือ จา
เอางี้ป้าเดี๋ยวแกทำตรงโซนของอันนี้แล้วกัน
ได้ ฉันจัดการให้ แล้วฉันจะไม่หาของด้วย เพราะว่าฉันจะเสกอย่างเดียว
เออเออเลิศนะ อันนี้คือเลิศ เพราะว่า
เลิศมาก
เวลาเราทำเนี่ย มันก็มีหลายครั้งเนาะที่เราหาเอง แรกๆเนี่ยคือ หาเองยับเลยจ้ะ
ใช่ แต่ตอนนี้เรารู้เลยว่า เฮ้ย ไม่จำเป็น
มันก็ไม่ใช่ไม่จำเป็นหรอก ก็คือแบบว่าเราก็ปรับเปลี่ยนไงใช่ไหมทุกคน
ไม่ ไม่ปรับเปลี่ยนสบายกว่านะ อ ยอมรับ สบายกว่าจริง
กะว่าจะทำให้มันเป็นแบบข้างในมันดูแบบไฮ
แกมาดูหน้าร้านหน่อยสิ
เสร็จแล้วเหรอ
คิดว่าเป็นยังไง? ไม่ ฉันพยายาม <chuckles>
อุ้ยทำไมสว่างอะไรขนาดนั้นอะโอ๊ยจะตาบอดแล้ว
<chuckles> แกไม่เคยเห็นเหรอ กระจกหน้ามันเป็นอย่างเงี้ย <chuckles>
ฉันฉันเคยเห็นเว้ยแต่บางทีมันมากไป มากไปก็ต้องให้มันถี่น้อยลงนิดนึง
ไม่เอาไฟดีกว่า
ไฟเอาได้ แต่ว่ามันแบบนิดนึงอ่ะนิดนึง บางทีอะเนาะเวลาเราเริ่มที่จะแบบว่าสร้างสรรค์อะเวลาที่เราเริ่ม create อะไรสักอย่างอะทุกคน มันจะกลายเป็นว่าเราอะจะต้องใช้สมาธิอย่างสูงเลยนะ
<chuckles> เราก็เลยแต่อาจจะเงียบ ๆ หน่อย
เราก็จะไม่ค่อยพูดกันเท่าไหร่แบบว่า
เวลาเล็งก็ต้องแบบเม้มเม้มปากอะไรเงี้ย
เลงอะเม้มปากอะ ใครเป็นบ้างอะมีใครเป็นไหม
อืม ฉันเป็น
ฉันคิดว่าน้องๆหลายคนอะเป็น เหมือนไหมเนี่ย
เฮ้ย เหมือนมาก เนี่ยแหละที่สระผมของแท้เลย เหมือนเกิน
คือแบบประสบการณ์เยอะไง ประสบการณ์การไปสระผมเยอะก็จะรู้หน่อย
ดีอะ ดีมากเลย
ก็จะดูเทคนิค ก็ที่เขาทำประมาณไหนกันอะไรแบบนี้นะทุกคน ก็พี่ยายคิดว่ามันต้องมีแท่นค่ะ เพราะว่าจะวางอ่างธรรมดาไม่ได้ แกมาดูดิ แกมาดูดิ พอได้ปะพอได้ปะโชะเดะ
แป๊บหนึ่งนะ โอ๊ย สวย ไหน เออ ดี ๆ สวยมาก
เหมือนไหม
สุดยอดเลย
ตรงข้างหน้าเนี่ยฉันจำได้ว่าแกเคยทำไอ้นี่ใช่ปะหุ่นหน้าร้านอะแกเคยทำเค้กหน้าร้านอะฉันอยากให้ข้างหน้าเนี่ยมีเป็นหุ่นหน้าร้านแบบว่าโชว์ว่าทรงผมที่เราดัดแปลงออกมามันหน้าตาแบบดีมากแค่ไหนอะฉันอยากให้แกช่วยทำตรงนี้อะโอเคปะแล้วก็ทำห้องรับรองดีปะเพราะว่าเดี๋ยวข้างในเนี่ยฉันจะทำเป็นร้านทำเล็บด้วยค่ะทุกคน
เอาดิๆ ได้ ได้ ปาง
อะไร
แกลองมาดูดิ
<gasps> เฮ้ย create อันนี้มันเครื่องอบไอน้ำ
ใช่ นี่คือเครื่องอบไอน้ำ ใช้หัวเล็ก ๆ หน่อยแล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีมากอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันคิดว่าแกควรที่จะมีโต๊ะเล็กนะแกเคยเห็นช่างทำผมปะเวลาเขาแบบว่าจะไปทำลูกค้าคนอื่นอะเขาก็จะมีโต๊ะเล็กของเขาแล้วก็เข็นไปอะเฮ้ยแกควรมีนะโอ้แกทำด้วยนะอย่าลืมนะอย่าลืมอย่าลืมร้านเราคุมธีมสีขาวไปแล้วค่ะทุกคนฉะนั้น
ใช่เดี๋ยวทำแป๊บหนึ่ง ที่ ใช่
ไฟเหลืองคงไม่ใช่คำตอบ
Two thousand years later.
ปาง ตื่น
อ่ะโอ้
ลุกขึ้นมาเลย ร้านเสร็จแล้ว
เฮ้ยอันนี้เอาจริงโอ
เออ
้
ขาวด้วย ตอนนี้ร้านเสร็จแล้วแกดูดิ
โคตรสวยแกทำคนเดียวเหรอเนี่ย
<chuckles> แกก็ทำ แกแค่ฟอร์มมานอนเท่านั้นแหละ
เออ จริงจริงจริงอันนี้เรื่องจริงเลย
ว้าว
อื
อันนี้คือร้านทำผมร้านแรกของ
ม
IKEA เลยนะคะทุกคน
ใช
สวย
่
สวยมาก สวยมาก
สวยแบบตะโกนจริงๆอ่ะทุกคนค่ะเข้ามาเจอป้ายคำว่าซาลอน
ๆโอ๊ย ใช่ แล้วก็คือสีของร้านทำผมเนี่ย ข้างหน้าก็จะเป็นเหมือนแบบว่าหลอดไฟนะคะที่เป็นดวงกลม ๆแล้วก็หมุ่น
ใช
แต่อันนี้เราทำหมุนไม่ได้ก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ สีของร้านเราเนี่ยที่เด่น ๆ ก็คือจะเป็นสีขาวแดงนะคะ อันนี้แหละที่ฉันอยากได้สีขาวแดง ไม่ใช่สีร้านนะ คือสีไฟ
อ๋อสีไฟคือขาวแดงแต่ข้างในร้านก็เป็นสีขาวล้วนไป
ใช่ ใช่เราดูข้างหน้าก่อน
เข้าร้านกันดีกว่า
เราดูข้างหน้าก่อนปาง
ไหนอะทำไมอะมีอะไรอะ <gasps>
ข้างหน้าเนี่ยเราเห็นชัดเจนเลยว่าเราจะมีหุ่นนะคะ เป็นการออกแบบทรงผม เผื่อลูกค้าอยากทำผมทรงไหนเนี่ย เราก็สามารถเนรมิต แล้วก็จัดให้ได้ทันทีนะคะไม่ว่าจะเป็นผมทรง Mohawk พิซซา
เฮ้ย มฮอป มฮอปครับผมมฮอป
อืม ๆ ผมทรง <chuckles> แล้วก็อันนี้ก็เป็นทรงจุก <chuckles>
ทรงจุกครับ ทรงจุกครับ
ทรงจุกครับ ส่วนอันนี้เป็นผมแกละ ผมแกละ
เฮ้ย Twin Tail ว่ะ อุ๊ยใช้ได้เลยเนี่ย
เออ เธอย้อมสีได้ด้วยนะ มีทั้งสีแบบสีพิซซา สีเขียว แล้วก็สีเหลืองเลย ส่วนพอเดินเข้ามาข้างในร้านนะคะ มุมขวาอันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นมุมที่เอาไว้ใช้สำหรับรองรับลูกค้านะคะ แล้วก็เป็นการนั่งรอลูกค้าได้ด้วย หรือว่าตอนนี้คิวแบบยังไม่ว่างลูกค้าก็ต้องมานั่งรอกันตรงนี้นะคะ ทีวีก็มีให้ดูจอใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย
อุ๊ย ผู้ชายคนนี้นั่งรอแฟนน่ะ ดูดิ
ใช่ กำลังอ่านหนังสือเลยดูดิ แล้วก็ข้างหลังนะคะ
อืม
พอหันมาปุ๊บ นี่เรามี service นะคะ ขายขนม ขายนะคะ ไม่ได้แจกฟรี คือเราขายขนมด้วยนะคะ
อ๋อ
มีทั้งน้ำขนม มีช็อกโกแลตด้วย
เออ เยอะนะเนี่ย สวยนะเนี่ย ไปๆ
ใช่ สวยมาก
ๆ เดี๋ยวดูเธอแนะนำดิตรงเนี้ย ฉันอยากรู้มากเลยมีอะไรบ้าง
โซนนี้เป็นโซนที่ใช้สำหรับทำผมนะคะ มีทั้งเก้าอี้นั่ง แล้วก็มีไดร์ข้างบนด้วย เป็นการอบไอน้ำ อะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็มีกระจกที่มีไฟดวงกลม ๆ ติดไว้นะคะ เวลาที่เราแต่งหน้า หรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะได้มองเห็นได้นะคะไม่ได้แบบว่าหืน้าแบบแต่งหน้าเทา
อ ม
แต่งหน้าเกินเบอร์ อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีนะ ส่วนตรงนี้ฉันโคตร proud to present เลย เป็นการทำที่ยากมาก ๆ นะคะ สีม่วง ๆ ที่เราเห็นนี้ แจงประกอบมันด้วย โถและก้าน แล้วก็มีการวางพวกครีมน่งครีมนวดที่เอาไว้ใช้สำหรับใส่ผม หรือว่าแว็กซ์นะคะ ต่าง ๆ ไว้ ก็จะเป็นโถ แล้วก็จะเป็นขวดด้วย ส่วนอันนี้ทำโคตรยาก
เออ
แกเห็นไหมอันนี้
เฮ้ย ฉันชอบมากอะ
หวี
อุ๊ย สวยมาก
ครีเอต เปล่า
ครีเอตมาก
แกรู้เปล่าว่าหวีนี้ทำมาจากอะไร
ทำจากอะไร?
หนึ่ง คือเป็นเหมือนที่รองนั่งนะคะ เก้าอี้ ส่วนข้างบนเนี่ยก็คือืจะเป็นขาโต๊ะ
อ ม
แล้วส่วนด้ามเนี่ยก็จะเป็นตู้ ถ้ามองแบบสังเกตจริง ๆ นะ จะเห็นเลยว่ามันเป็นตู้
เออ ใช่ เขา ครีเอต มากอะทุกคน อันนี้ดีมาก
เออ ฉันเอามาลดขนาด ส่วนข้างล่าง มันมีชั้นล่างด้วย ชั้นล่างนะคะก็จะมีเป็นพวกที่หนีบผม หนึ่ง แล้วก็ไอ้กลม ๆ ที่เธอเห็นก็คือโรลที่ใช้สำหรับม้วนผม
อ๋อ อุ๊ย แก แกทำได้ไงอะ สุดยอด
ฉันนั่งทำอยู่นานมากอะแก แล้วก็ข้างหน้าร้านก็คือประดับไปด้วยพวกต้นไม้ต่าง ๆ นะคะ แล้วก็เป็น shelf เป็นเคาน์เตอร์ อะไรแบบนี้ เอาไว้ให้ลูกค้าวางของ
อืม โอเค ๆ ตาฉัน ตาฉัน มานี่ ๆ เข้ามาเลย เอ่อโอ๊ยคุณลูกค้าคนนี้เขากำลังสระผมอยู่
ไหน
เธอ เธอไปยืนหลัง
คุณลูกค้าขออนุญาตนะคะ ขอดูหน่อย
เอ่อโอ้โฮ แก น่าเกลียดมาก แกทำแบบนี้ได้ไงนี่ แก แกไปยืนตรงนู้นไปยืนตรงนู้น
<chuckles>
นี่ ๆ ๆเหมือนฉันกำลังสระผมให้ลูกค้าไหม
อา เหมือน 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 ใช้ได้เลยอะ
ไหน ๆ แกยืนไป แกยืนตรงนี้ เฮ้ย เหมือนมาก ก็คือมีลูกค้านะคะกำลังสระผมอยู่นะคะทุกคน เข้ามาข้างในเนี่ยก็จะเป็นแชมพูสูตรพิเศษของทางร้านเลยค่ะ พร้อมกับนี่ อันนี้ใส่ขวดปั๊มให้เรียบร้อยจ้ะ ดูดิ
โอ้ สุดยอด มีขวดปั๊มด้วย โอ้โฮขวดปั๊มนี่เล็กเนาะ
ใช่ อืม นิดหนึ่งอะ แบบปั๊ม แบบปั๊มนิด ๆ หน่อย ๆ อะ แชมพูมันแพง
อ๋อ โอเค
นี่ ตรงนี้แกทำให้ฉันนี่ นี่เป็นทีวีติดผนังแบบลูกค้าสามารถนอนดูได
ใช่ ฉันทำให้
้
แกไม่สังเกตเหรอ ปกติเวลาเข้าร้านทำผมเนี่ย เรานอน ๆ อยู่ เขาสระผมก็จะมีทีวีดูละครด้วย
เออ ๆ ร้านไหนก่อน
จะได้ไม่เบื่อ แต่ว่าส่วนใหญ่ฉันจะหลับ
เออ ฉันก็หลับเหมือนกัน มานี่ ๆทางนี้เลยดีกว่า
อืม
ทางด้านนี้นะทุกคนจะเป็นโซนของการทำเล็บ
ไหน ๆ ๆ
อุ๊ย
อุ๊ย
โอ้ยได้ feel กลางคืนด้วยแก อ้าวกลางวันแล้ว โอเค feel ของการทำเล็บนะคะ ก็คือเราสามารถขึ้นไปนั่งได้
โอ้
ตรงนี้จะเป็นอ่างแช่เท้านะทุกคน เพราะว่าเวลาร้านทำเล็บเนี่ยเขาจะมีที่ทำเล็บเท้าด้วย
อา จัดการสิ
เดี๋ยวฉันเอาฟันขูดก่อน
<laughs>
เพราะว่าร้านเราไม่เน้นตะไบ
ทำดีอะ ปกติอะเวลาเราทำเล็บ หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีแบบโซนแบบนี้ด้วยนะคะ จะเป็นโซนที่นั่งขึ้นไป ส่วนข้างล่างเนี่ย ก็คือจะเป็นโซนของช่างที่ใช้สำหรับนั่งเพื่อทำเล็บนะคะ
ใช
แล้วก็มีที่วางของข้าง
่
ๆ ด้วยเก๋อะ
อันนี้ก็คือเวลาเราทำเล็บเนี่ย เราก็ต้องถอดรองเท้าใช่ไหม ถ้าเราทำเล็บเท้า เราก็สามารถมาวางที่ชั้นตรงนี้ได้เลย
อือ เออ ๆ ๆ ดี ๆ ๆ แล้วนี่คืออะไร ลูกสนุ้กเหรอ?
ไม่ใช่ อันนี้ก็คือสีทาเล็บนั่นเองค่ะทุกคน
อ๋อ กลมเชียว
ก็นั่นแหละค่ะ มันก็จะเป็นแบบขวดกลมไงแก ไม่เคยเห็นเนาะขวดกลมเออ
อ๋อ ขวดกลมอืมโอเค ๆ
อันนี้สีฮิตมากเลยนะเนี่ย สีแบบนูดโทนเบจเนี่ย
เฮ้ยฉันชอบ
เห็นปะ
ๆ
ก็สามารถเลือกใช้ได้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะคะ ก็เอาไว้ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือกได้ว่า เอ้ย อยากทำเล็บสไตล์ไหน ทางร้านก็มีแบบคอลเลกชันให้ดูด้วย
อ๋อ สุดยอดเลยอะ อุ๊ยร้านทำผมของเราเนี่ยแบบเก๋มาก
อืม
ๆ เลยนะ เอาตรง ๆ ฉันว่ามันดูแบบหรูสุด ๆ
ใช่ แบบสุดยอดมาก ถ้าใครอยากจะมาใช้บริการนะคะ ก็สามารถเข้ามาใช้บริการได้เลย แล้วก็ใครชอบผมทรงไหนเนี่ย ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันใต้ล่างคลิปของพี่ปางกับพี่แจงด้วยนะ
แต่ก่อนที่เราจะเลือกทรงผมทรงไหน ฉันว่าฉันน่ะควรตัดผมก่อน เพราะว่าผมฉันยาวมาก ฉันทำร้านทำผมแล้วฉันอยากตัดผมว่ะ
เออ ก็ไปตัดซะไปสระด้วยจะได้ไม่เป็นรังนะคะ
อืม เหมือนกันจะได้หอมไม่ขึ้นนะ
ใช่ โอเค งั้นสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องของ SoomnyVivii แล้วก็
จุ๊บแจงด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เวลาที่เราสองคนลงคลิปใหม่ๆเนี่ย เพื่อนๆจะได้ไม่พลาด มีการแจ้งเตือนและสามารถเข้ามาดูกันได้แบบทันทีทันใดก่อนใครเพื่อนกันไปเลยเนาะ ส่วนครั้งนี้เนี่ย ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เฮ้ย แกฉันว่าฉันเริ่มจากสระผมก่อนเลยดีกว่า
เออ ไปสระเลย ฉันเริ่มคันหัวแล้วเนี่ย สระแล้วค่อยตัดแล้วกันเนาะ
โอเค โอเค โอเค
อืม อ้าว แล้วแกไม่สระให้ฉัน แล้ว แล้วใครจะสระอะ
อ่าๆๆๆเดี๋ยวฉันสาย ฉันสาย ไปไปไปนอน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 อ่าอ่าอ่า
อา ๆ ๆ ๆ นอนแล้วนอนแล้ว อาเออ นั่นแหละ เกา ๆ ๆ ๆ
อ่าเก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 า